สหรัฐอเมริกากำลังรวบรวมกองกำลังจำนวนมหาศาลไว้ในตะวันออกกลาง อาวุธที่มีอานุภาพไม่เคยพบเห็นมาก่อน นับตั้งแต่สหรัฐเปิดฉากบุกอิรัก โดยการนำของเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ USS Carl Vinson สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ในตะวันออกกลางกันบ้างนะครับท่านผู้ฟังครับสงครามในตะวันออกกลางตอนนี้ดูเหมือนว่าเส้นทางมันกำลังใกล้มาถึงเต็มที่เลยแหละครับหลังจากที่มีความเคลื่อนไหวโดยเฉพาะเดือนมีนาคมนี่แหละครับความเคลื่อนไหวเดือนมีนาคมนั้นมันเป็นความเคลื่อนไหวขนาดใหญ่ของกองทัพ ของอเมริกานะครับในการที่จะมุ่งหน้าตะวันออกกลางในการที่จะจัดการกำราบทั้งกลุ่มกบฏกลุ่มนักรบฮูตีที่กำลังสร้างความเดือดร้อนในพื้นที่แถบทะเลแดงรวมถึงอิหร่านนี่แหละครับซึ่งยังเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่เป็นผู้สนับสนุนหลักทำให้ความวุ่นวายนะครับในตะวันออกกลางนั้นมันยังหาจุดสิ้นสุดไม่ได้เพราะว่าอิหร่านตอนนี้ดูเหมือนว่ามันกลายเป็นเป้าหมายที่ทรัมป์นี่แหละครับกำลังจะไปจัดการปัญหาต่างๆในตะวันออกกลางหลังจากที่ผ่านมารัฐบาลไบเดนยังไม่สามารถจัดการปัญหาต่างๆในตะวันออกกลางได้เรียบร้อยกลายเป็นปัญหาเรื่องของการขนส่งในพื้นที่แถบทะเลแดงนี่แหละครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากกลุ่มกบฏฮูตีที่ยังก่อกวนและก็โจมตีทำลายชาติพันธมิตรเรือสินค้าต่างๆของชาติพันธมิตรอเมริกาเพราะฉะนั้นความเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันทำให้ทรัมป์การมาของทรัมป์รอบนี้ตะวันออกกลางกลายเป็นอีกจุดมุ่งหมายหนึ่งเป็นเป้าหมายหนึ่งที่ทรัมป์ต้องการยุติความวุ่นวายเหตุการณ์สงครามในภูมิภาคแถบนี้นับไม่นับพื้นที่สงครามรัสเซียยูเครนที่ตอนนี้ทรัมป์เองก็ออกมายอมรับแล้วว่า สงครามในรัสเซียยูเครนนั้นคงไม่สามารถจัดการได้ง่ายๆเพราะว่ามีปูตินนี่แหละครับยังเป็นตัวขัดขวางหลักเพราะว่าแนวทางของปูตินนั้นชัดเจนแล้วว่ายังไม่ยอมยุติสงครามเพราะนั้นแนวทางถ้าเผื่อสงครามด้านทิศยุโรปมันไม่เรียบร้อยเพราะนั้นทรัมป์ก็เลยต้องมุ่งหน้าสู่ตะวันออกกลางซึ่งเป็นพื้นที่ที่ง่ายกว่าและจัดการได้ สะดวกกว่าในเรื่องของพื้นที่สงครามรัสเซียยูเครนเพราะนั้นการรวบรวมกำลังพลการโจมตีต่างๆในช่วงขวบเดือนที่ผ่านมานี่แหละครับมันมองเห็นรายละเอียดเห็นการวางแผนการต่างๆชัดเจนมากขึ้นท่านผู้ฟังครับสงครามในตะวันออกกลางตอนนี้มันนับเวลาถอยหลังขึ้นแล้วล่ะครับจุดเริ่มต้นของสงครามมันก็เริ่มตั้งแต่พีท เฮกเซตนี่เลยครับ รัฐมนตรีกลาโหมของอเมริกาสั่งเพนทากอนให้เปิดปฏิบัติการชิมลางสงครามโดยสั่งให้กองทัพอเมริกานี่เลยครับโจมตีกลุ่มกบฏฮูตีตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาท่ามกลางกระแสข่าวแซดหลุดอันลือลั่นนี่เลยครับการโจมตีที่เกิดขึ้นจากฐานบินลอยน้ำรวมถึง B2 Spirit จากฐานทัพกลางทะเลดิเอโกกาเซีย ถล่มรังกลุ่มนักรบไม่หยุดจนถึงปัจจุบัน 24 ชั่วโมง สหรัฐได้ประกาศเขตห้ามบินหรือว่า NOTAM สำหรับฐานทัพอากาศดิเอโกกาเซีย ในมหาสมุทรอินเดีย จนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2025 นั่นหมายความว่าการเตรียมงานใหญ่เริ่มขึ้นแล้วตั้งแต่ 6 วันก่อนหน้านี้ ตามมาด้วยข่าวอิหร่านนี่แหละครับ กำลังร่างจดหมายคำตอบที่จะส่งไปให้อเมริกา ผ่านทางโอมานหลังจากทรัมป์นี่แหละครับขู่ซ้ำครั้งแล้วครั้งเล่าให้อิหร่านนี่แหละครับแสดงความชัดเจนเรื่องการยุติโครงการนิวเคลียร์ โดยรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านกล่าวว่าอิหร่านโดยผู้นำสูงสุดอาลีคาเมเนอีนั้น ได้ร่างจดหมายตอบกับทรัมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ความเคลื่อนไหวของอเมริกาดูเหมือนว่ามันคึกคักสวนทางกับทางการไปของจดหมาย ภาพถ่ายดาวเทียม 25 มีนาคมที่สนามบินในฐานทัพกลางมหาสมุทรอินเดียดิเอโกกาเซียนี่เลยครับแสดงให้เห็นเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกล B2 Spirit นี่เลยครับมารวมฝูงกันถึง 7 ลำ จอดอยู่ที่ฐานทัพกลางมหาสมุทรอินเดีย ระยะทางห่างจากเยเมน 3,659 กิโลเมตร ห่างจากอิหร่าน 4,848 กิโลเมตร หรือเกือบ 2,000 ไมล์ นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศ KC-135 Star Tanker 7 ลำ จอดขนาบข้างเครื่องบิน B2 Spirit เพื่อภารกิจในอนาคตท่ามกลางการตอบโต้กันไปมาระหว่างทรัมป์กับผู้นำระดับสูงของอิหร่าน และ 4 วันก่อนหน้านี้พีทเฮกเซตสั่งให้ USS Carl Vinson CVN 70 นี่แหละครับ เดินทางออกจากเกาะกวมมุ่งหน้าสู่ตะวันออกกลาง คาดว่าจะมาถึงกลางเดือนเมษายน นั่นหมายความว่าช่วงเวลากลางเดือนเมษายนนี่แหละครับ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาจุดพีคสุดของสถานการณ์ อาจจะมีปฏิบัติการเกิดขึ้นได้ทั้งก่อนและหลังกลางเดือนเมษายน ความเคลื่อนไหวของอิหร่านนี่แหละครับ โดยเตหะรานไทม์รายงานนะครับว่า ขีปนาวุธพิสัยไกลหลายร้อยลูกที่อยู่ชั้นใต้ดินตอนนี้ถูกบรรจุไว้ในเครื่องยิงขีปนาวุธเป็นที่เรียบร้อยทุกแห่งแล้ว และพร้อมสำหรับการยิง พร้อมขู่กับอเมริกาว่าจะสูญเสียล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ ที่มองเห็นเครื่องบินขนส่งทางทหารขนาดใหญ่ C-17A Globemaster จำนวน 13 ลำ ขนอุปกรณ์หนักทางทหารลงจอดที่ฐานทัพอิซาในกาตาร์หลังจากเดินทางออกจากฐานทัพโอซานของเกาหลีใต้ ซึ่งถือเป็นการขนอาวุธป้องกันอุปกรณ์หนักสำคัญมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ภายใต้การวางกำลังป้องกันชาติพันธมิตร ดูเหมือนว่าทรัมป์นี่เลยครับกำลังลากอเมริกาเข้าใกล้สงครามอิหร่านเต็มที่ในนามของอิสราเอลขณะที่อิสราเอลนี่เลยครับก็เปิดปฏิบัติการโจมตีอย่างหนักต่อกลุ่มนักรบฮิซบอลเลาะห์ในโอมานนะครับฉนวนกาซากดดันให้มีการปล่อยตัวประกันโดยไม่มีเงื่อนไข ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดจากแมปซ่านี่เลยครับเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาที่ฐานทัพอากาศดิเอโกกาเซียปรากฏว่ามี B-2 Spirit จอดเรียงรายพร้อมปฏิบัติการ 6 ลำของฝูงบินทิ้งระเบิดที่ 509 ห่างจากอิหร่านเพียง 2,000 ไมล์เท่านั้นพร้อมกับมีรายงานนะครับว่าเพนทากอนจะส่งระบบป้องกันแพทริออตอีก 2 ระบบและตราดอีก 1 ระบบเข้าพื้นที่ตะวันออกกลางเพื่อเสริมแนวแกร่งแนวป้องกันพันธมิตรเพิ่มเติมท่านผู้ฟังครับสหรัฐอเมริกากำลังรวบรวมกำลังจำนวนมหาศาลไว้ในตะวันออกกลางอาวุธที่มีอานุภาพไม่เคยเห็นมาก่อนนับตั้งแต่อเมริกานี่นะครับเปิดฉากบุกอิรัก กองบินโจมตีของกองทัพเรือสหรัฐที่นำโดยเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ USS Carl Vinson กำลังมุ่งเข้าไปตะวันออกกลางซึ่งในกองเรือประกอบไปด้วยเรือลาดตระเวนติดอาวุธนำวิถีชั้นทิคอนเดอโรกา USS ปรินเซอร์ตันเรือพิฆาตติดอาวุธนำวิถีอาลีเบิร์ก2ลำคือ USS Sterlet และ USS William P. Lawrence ตามคำสั่งของเพนทากอนกองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตี USS Harry S. Truman ยังคงประจำการอยู่ในทะเลแดงเช่นกันทั้งนี้กลุ่มโจมตีอันทรงพลังในตะวันออกกลางยังได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมโดยเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2A Spirit ที่ประจำการอยู่ที่ฐานทัพดิเอโกกาเซียในมหาสมุทรอินเดียซึ่งมองเห็นได้จากภาพถ่ายดาวเทียมรวมถึงเครื่องบินขับไล่ F-35A Lightning II เครื่องบินโจมตี A-10 Thunderbolt II ก็พร้อมปฏิบัติการได้ทุกเมื่อถ้ามีคำสั่งการโจมตีนั่นแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าการโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านรวมถึงผู้นำระดับสูงของอิหร่านนับเวลาถอยหลังเรียบร้อยแล้วล่ะครับทางรอดเดียวของอิหร่านตอนนี้ก็คือยกเลิกโครงการนิวเคลียร์เท่านั้นและคาเมเนอีต้องหนีออกจากประเทศและยุติบทบาทการเป็นผู้นำสูงสุดรวมถึงต้องปล่อยให้อิหร่านนี่เลยครับพัฒนาแนวทางประชาธิปไตยหันมาพัฒนาประเทศยกเลิกการสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธต่างๆกลุ่มกบฏต่างๆอันจะเป็นผลให้ตะวันออกกลางสงบสุขแต่ถ้าอิหร่านยังสู้ต่อไปรับรองไม่รอดเพราะว่าน้องรองอิสราเอลก็เด็ดหัวกลุ่มฮิซบอลเลาะห์มาหมดแล้วเพราะนั้นถ้าเผื่อการมาของพี่ใหญ่อเมริการอบนี้ก็หมายถึงคาเมเนอีผู้นำสูงสุดอิหร่านเท่านั้นที่ทรัมป์ต้องการ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ